เรื่องเล่าเช้านี้นะครับ 8:01 น.เราต่อเนื่องไปเลยนะครับไปดูวันนี้ เมื่อ1 ปีที่แล้วและก็ดูวันนี้เมื่อวานนี้
ค่ะ
ล่าสุด ทุกอย่างก็ปกตินะครับท่านผู้ชมฮะ การซ่อมแซมถนนทางต่างๆ อย่างที่ว่ามวลน้ำก้อนนี้มาจากไหนทบทวนไหม บางโฉมสีแตกไง
ใช่แล้วก็ทะลักไว้ที่บ้านหมี่ลพบุรีก่อนนะแล้วก็หลากมาที่บ้านแพรกแล้วก็ลามมาถึงตรงนี้ค่ะ
แล้วก็มาเนี่ยแหละฮะทำให้หลังจากนั้นอยุธยาเจอมา3เด้ง เด้งที่1เจ้าพระยา
ค่ะ
เด้งที่2ป่าสักและเด้งที่3บางโฉมสีแตก นะฮะ เสร็จจากสารรัตนนครจากนั้นเข้านิคมอุตสาหกรรมโรจนะหรือสวนอุตสาหกรรมโรจนะ เสร็จจากนั้นซึ่งจะไล่เลียงเป็นต้นไปจากนี้เป็นต้นไปจะเห็นนะครับว่า เกาะเมืองอยุธยาก็เอาไม่อยู่แล้วจากนั้นเป็นต้นไปก็เป็นอันชัดเจนว่าที่เราไปบอกตรงนั้นเนี่ยบนสะพานจำได้ไหมน้องไว้
จำได้ค่ะ
กรุงเทพไม่เหลือแน่ถ้าเห็นขนาดนี้
แล้วน้ำแรงด้วยตอนนั้นน่ะ
นะ แต่สภาพการล่าสุดก็เป็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ
นี่อันนี้ที่โรงพักค่ะเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ในตำรวจท่านนี้ชี้จุดให้ดูว่าปีก่อนมันท่วมถึงตรงไหน
ปีที่แล้วยังไปทักทายกันอยู่นะฮะ
<laughs> ค่ะ
ปีนี้โอ้โหดีท่วมมิดหัว
ค่ะ
นะฮะดีนะที่วันนั้นชวนผมเข้าไปแล้วผมไม่เข้าไป มิดหัวแล้วมืดตื้อเลยเนี่ยน้องไบร์ทฮะ นอกจากนั้นก็ยังมีวัดบางเพลิง นะฮะท่านเจ้าอาวาสพาดูบริเวณรอบวัดที่ถูกน้ำท่วมถึงขอบหน้าต่างกุฏิแล้วก็ได้บูรณะแล้วด้วยเงินของวัดเองนะฮะ ก็อย่างที่ว่าครับ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นสถานที่รับเลี้ยงดูแลเด็กชาวเขาที่มีตอนนั้นมีเด็กมาอาศัยอยู่ต้อง 70-80 คนเนี่ยนะฮะ นี่ฮะ ขณะเดียวกัน ที่โรงพักบางปะหันอย่างที่ว่ามันอยู่ในที่ลุ่มขณะนี้ซ่อมแซมละนี่วัดนะฮะแล้วก็โรงพัก ถนนสาย347ปทุมธานีบางปะหันช่วงหน้าทุ่งมะขามหย่อง เคยจมน้ำและก็เป็นจุดที่ชาวบ้านอพยพมาอาศัยอยู่บนทุ่งมะขามหย่องก็เรียบร้อยดีปีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ นี่คือภาพล่าสุดแล้วก็หวังว่ามันจะเป็นบทเรียนขณะนี้ทุกฝ่ายกำลังป้องกันไม่ให้มันเกิดปัญหาขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมฮะมีข่าวร้ายนะครับหลังจากที่เรานำเสนอข่าวอดีตนักแบดมินตันทีมชาติไทยประเภทชายคู่ซึ่งต้องเรียกว่าเป็นตำนานเพราะ เป็นผู้ที่ตีชายคู่และได้แชมป์แรกของประเทศไทยในยุคนั้นสมัยนั้น ดาบตำรวจปราโมทธีระวิวัฒน์นะฮะหลังจากรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยอาการมะเร็งปอดและตอนหลังลุกลาม ต่อสู้มา1 ปีกับ6 เดือนโดยประมาณ เมื่อตอน 5 นาฬิกาหรือตี 5ที่ผ่านมาคุณปราโมทได้เสียชีวิตสิ้นใจอย่างสงบ ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ญาติเตรียมบำเพ็ญกุศลนะฮะจะมีพิธีสวดอภิธรรมที่
วัดถาวรวรารามที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะบ้านเกิดของโค้ชโมดนะคะตอนนี้กำลังหารือกันด้วยว่าอาจจะมีการจัดแข่งแบดมินตันขึ้นมารายการหนึ่งเพื่อเป็นอนุสรณ์ระลึกถึงโค้ชโมดนะคะ
แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ กับครอบครัวของโค้ชโมด ท่านสู้ถึงที่สุดแล้วนะฮะ
ค่ะ
อย่างน้อยในช่วงสุดท้ายของชีวิตโค้ชโมดก็คงมีความสุขที่ได้เห็น ลูกศิษย์ เพื่อนๆคนในวงการแบดมินตันไปให้กำลังใจแล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วนะฮะ สังคมนี้จะดูแลครอบครัวของโค้ชโมด ซึ่งอยู่ข้างหลังเอาไว้เป็นอย่างดี นะฮะ ขณะนี้กำลังมีการแข่งขัน แบดมินตัน All Thailand หรือว่าการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานด้วย ก็คงเป็นจังหวะพอดีเลยแหละครับท่านผู้ชมฮะ นะฮะที่เดอะมอลล์บางกะปิ วันนี้น้องเมรัชนกอินทนนท์ลูกศิษย์คนสุดท้องของโค้ชปราโมทก็จะลงแข่งด้วยนะฮะ
ค่ะ
ลงแข่งเป็นครั้งแรกด้วยเป็นนัดแรกในแบดมินตันชิงแชมป์ประเทศไทย ท่านมาเสียชีวิตในจังหวะเวลาที่กำลังมีการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์ประเทศไทยพอดีเลย แสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะ และเรามานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดนะฮะขณะนี้ดีเบตผู้นำสหรัฐนะฮะ
Taxes,
ระหว่างมิตรรอม นีย์กับบารัก
skewed towards the wealthy, and roll back regulations that
โอบามา เป็นดีเบตนัดแรกเริ่มแล้ว นะครับน้อง
be better off.
ไบรท์
I've got a different view. I think we've got to invest in
นี่ฮะ
กำลังพูด บารักโอบามากำลังพูดอยู่นะคะ
education and training. I think it's important for us to develop new sources of energy here in America,
What are the major difference อะไรคือความ
that we change our tax code to make sure that we're helping small businesses and companies that are
แตกต่าง ของ
สำคัญ
investing here in the United States.
นะฮะ เรื่องการสร้างงานจ้างงาน
ใช่ ระหว่างเขาทั้งคู่เนี่ยมีนโยบายเรื่อง
We take some of the money that we're saving as we wind down
การจ้างงานยังไงบ้างนะ
two wars to
คะ
นี่ฮะ
rebuild America,
นี่เป็นดีเบตแรกนะ ฮะ
and we reduce our deficit in a balanced way that allows us to make these critical
ก่อนที่จะดีเบตบารักโอบามา ดูจะเป็นต่อพอ สมควร
ค่ะ
investments.
เดี๋ยวดูกันนะครับท่านผู้ชมฮะ
It ultimately is going to be up to the voters, to you, which path we should take.
ดูภาพ อย่างนี้ไปเดี๋ยวเจาะจอให้ท่านผู้ชม ได้เห็นนะฮะและเราก็จะมาปิดท้าย
Are we going to double down on the top-down economic policies that
อันนี้ชาวบ้านที่ ชุมพรเขาทำอะไรแปลกดีเหมือนกัน
helped to get us into this mess?
รวมตัววางพวงหรีดไว้อะไรการประปาส่วนภูมิภาคชุมพรอะไรเนี่ย
คือน้ำประปาเขาไม่ไหลมาเป็นปีๆเลยนะคะเลยไปรวมตัวกันใช่ชาวบ้านว่าอย่างนั้นบริเวณสามแยกปากน้ำชุมพรค่ะชาวบ้านหมู่ที่5บ้านหัวกรูดนะคะก็เลยไปรวมตัวกันอย่างคุณก้องฟ้าอินน้อยเนี่ย
ปีหนึ่งใช่เหรอ
ไปเขียนป้ายข้อความเลยแล้วก็ตะโกนด้วยป้ายเนี่ยเขียนว่าขอน้ำหน่อยหนูจะตายอยู่แล้วหรือมีป้ายเขียนไว้ว่าจ่ายค่าน้ำทุกเดือนแต่ไม่ได้ใช้น้ำ บางป้ายก็เขียนว่าเหม็นจังคนไม่ได้อาบน้ำไปโรงเรียนจุดธูปแล้วก็วางพวงหรีดไว้อะไรหน้าปั๊มน้ำของการประปาเลยค่ะคือมาติดตั้งแล้วก็ใช้ไม่ได้เนี่ยนะคะ
นั่นแหละฮะ
คุณก้องฟ้าบอกจ่ายค่าน้ำทุกเดือนคือขั้นต่ำเนี่ย85 บาท
ครับ
ปกติก็200ถึง 2,000 ก็มีแต่ปรากฏน้ำก็ไม่ไหลก็ยังจ่ายกันอยู่นะคะ เดือดร้อนหนักเลย
อ้าว 8:07ครับเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ เรื่องเล่าเช้านี้ 8:12 น.นะฮะ วันนี้เอาสัตว์แปลกๆมาให้ท่านผู้ชมดูอยู่ข้างหน้าผมนะฮะน้องไบรท์เอาไปไว้ข้างหน้าไหม
<laughs> ไว้ตรงนู้นดีแล้วค่ะ
แมงมุมที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในโลกนะครับ Gooty Sapphire Ornamental
Ornamental
ที่เชื่อกันว่าสวยที่สุดในโลกเพราะมีสีน้ำเงินตัดกับลายสีเหลืองสีขาว และลวดลายสีขาวบนส่วนหัวและลำตัวโดยเฉพาะสีสันของตัวผู้จะฉูดฉาดกว่าตัวเมีย แล้วมันปราดเปรียวเพราะอยู่บนต้นไม้อายุเฉลี่ย 7-12 ปีนะฮะถ้าเป็นตัวเมีย
ค่ะ
ถ้าตัวผู้ 2-3 ปีเรียกว่าอายุยืนละ ว่ากันว่าเป็นสุดยอดปรารถนาของนักสะสมแมงมุมทั่วโลกแต่ไม่สามารถจับเล่นได้ นะน้องไบรท์จะจับไหม
<laughs> ไม่จับค่ะ
แมงมุม Gooty Sapphire Ornamental
ค่ะ
นะ
แต่สวยนะ
อันนี้ของจริงนะฮะน้องไบรท์มาจับดูจะได้รู้ว่าเคลื่อนไหว
<laughs>
ไม่ใช่ไหม ส่วนข้างล่างเต่าเหลืองเผือก
อันนี้เป็นตัวแรกของโลกค่ะ เป็นเต่าหายากนะคะ เป็นเต่าเพศเมียอายุ 6 ปี เป็นเต่าหายากพบในประเทศไทยเท่านั้น คือค้นพบที่จังหวัดตาก ลักษณะเด่นของเขาคือจะมีสีเหลืองทองทั้งตัวเลย คือปกติเต่าชนิดนี้เนี่ยจะมีสีน้ำตาลหรือสีออกดำๆ เพราะฉะนั้นสีแบบนี้ถือว่าหายากมาก แล้วก็ไม่เคยมีการค้นพบมาก่อน
ครับ
มูลค่าของเจ้าตัวนี้ให้คุณผู้ชมทายว่าราคาเท่าไหร่คุณสรยุทธ์ลองทายไหมคะ
ไม่รู้
1,200,000 บาท
คือมีคนพร้อมซื้อ
ใช่ ตัวเนี้ย มันหายากจริงมีตัวเป็นตัวแรกของโลกนะคะ
อ๋อ
แล้วก็หายากด้วย
โอ้โหนี่เต่าเหลืองเผือกนะฮะท่านผู้ชมฮะ อายุ6 ปี
ค่ะ
พบในประเทศไทยเท่านั้น
ใช่
ตัวนี้พบที่จังหวัดตาก
ค่ะ เป็นตัวเมีย
โอ้ตายแล้ว
หายากหายาก
อ่ะ ที่เอามาให้ดูเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในโอกาสจัดงานวันปลาสวยงามแห่งชาติประจำปี 2555 นะครับ ซึ่ง รายได้จากการจัดงานเนี่ยจะสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จัดโดยห้างเดอะมอลล์งามวงวานร่วมกับเมืองไทยประกันชีวิต และชมรมที่เกี่ยวข้องกับปลาสวยงามทั้งหลายก็คือชมรมผู้นิยมปลาสวยงามประเทศไทย งานวันปลาสวยงามแห่งชาติมหัศจรรย์เหนือจินตนาการอลังการโลกแห่งสัตว์น้ำ เขามีตู้ปลาขนาดยาวกว่า3 เมตร10 ตู้กับปลาเงินล้าน
อย่างเช่นปลาอโรวาน่าทองมาเล ปลาอโรวาน่า silver ปลา red tail catfish platinum แล้วก็ปลาคาร์ฟอย่างนี้นะคะ
แล้วก็จะระดมเอาสัตว์เผือกจากทุกมุมโลกมาจัดแสดงรวมถึงสัตว์หาชมยาก exotic pet อย่างที่เราเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ยังมีพวก meerkat fennec fox มีอะไรเยอะแยะมีการประกวดชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยนะฮะสำหรับพันธุ์ปลาสวยงาม59ประเภทชิงถ้วยพระราชทานด้วย จัดระหว่างวันที่ 6 ถึง 14 ตุลาคมนะฮะที่ห้อง MCC Hall ชั้น 4 เดอะมอลล์งามวงวาน อย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมฮะว่ารายได้จากการจำหน่ายบัตรเนี่ยสมทบทุนมูลนิธิ
อาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยค่ะ
นี่ เชิญได้เลยนะฮะอันนี้เป็นวันปลาสวยงามแห่งชาติปีนี้เขาจัดที่งามวงวานที่เดอะมอลล์นะฮะ6 ถึง 14 ครับอ้าวเชิญไปชมกันได้ผมก็เป็นแฟนตัวยงของงานอย่างนี้
ค่ะ
นี่ ไปดูแล้วก็จะได้ศึกษาว่าเอ๊ะเขาดูยังไงถึงชนะการประกวดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่อันนี้ไม่ประกวดใช่ไหม
สวยงามหายากด้วย
เพราะมีอยู่ตัวเดียวใช่ไหม เอ้าขอบคุณนะฮะทางวันปลาสวยงามแห่งชาติเดอะมอลล์งามวงวานที่ส่งมาให้ยืมนะครับ
ค่ะ
ว่ากันต่อไปดูความคืบหน้ากรณี น้องกระแตที่เสียชีวิต ล่าสุด จากในท็อป ในป๊อปธนัทใช่ไหมฮะ
ในป๊อป ค่ะ
ล่าสุดป๊อปยังไม่ไปพบตำรวจเพิ่มเติม
ยังค่ะ
แต่มีคนจับตาดูว่าป๊อปจะไปที่งานศพของน้องกระแตหรือไม่ แต่ดูเหมือนว่าพ่อกับแม่จะไม่พร้อม
ใช่ คือบรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเลยนะคะ เมื่อวานนี้คุณพ่อกับคุณแม่ไปรับศพลูกจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลจุฬา คุณพ่อเนี่ยบอกว่าเอาชุดสีขาวที่ลูกชอบเนี่ยมาสวมใส่ให้ คือน้องเนี่ยเป็นคนชอบทำบุญถือศีลกินเจบวชชีพราหมณ์มาก็หลายครั้งนะคะ จากนั้นก็ไปที่วัดมงคลประชารามอยู่ที่พุทธมณฑลนครปฐมทำพิธีรดน้ำศพตอน 4 โมงเย็นค่ะ คุณพ่อบอกว่าไม่มีอะไรจะพูดถึงคู่กรณีทั้งนั้น เพราะว่ากลัวจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ เรื่องคดีก็มอบหมายให้ทนายเป็นคนดำเนินการไปนะคะ คุณพ่อบอกด้วยว่ายังไงก็ตามไม่ยอมอโหสิกรรมให้กับคนที่ทำลูกสาวเสียชีวิต แต่ถ้าหากว่าจะเข้ามาเคารพศพลูกสาวเนี่ยก็ไม่ว่า ถ้าจะมาพูดเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยไม่ต้องมาพูด เพราะว่าเรื่องทั้งหมดให้ทนายดูแล ผลจะออกมายังไงก็แล้วแต่ทนาย ฟังเสียงคุณพ่อค่ะ
รู้เท่าไม่ถึงการก็ยังว่านะครับ ทำไปด้วย ความที่ว่า อวดรู้อวดอะไรพวกนี้ครับแล้วทีนี้อย่าไปทำเลยอย่างเงี้ย ร่างกายเราก็ดีอยู่แล้วขอให้ลูกผมเป็นบทเรียนเป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกันครับ คือไม่ฝากอะครับ เพราะไม่ เพราะเมื่อเขาไม่คุยกับเราเราก็ไม่ต้องคุยกับเขาก็ปล่อยให้ทนายเขาดำเนินงานอย่างเดียว ครับผม ให้ทนายเขาจัดการอย่างเดียวครับผม
นี่แหละฮะ ท่านผู้ชมเลือกที่สุดของข่าววันนี้เข้ามาได้แล้วนะครับผ่านหน้าจอของเรานี่แหละวงเล็บว่าที่สุดนะฮะเรามีเสื้อแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้
ค่ะ
.com ให้10 ท่านเลยนะฮะจนจบรายการ เมื่อวานนี้จาก SMS หน้าจอเนี่ยอันดับหนึ่งเป็นเรื่องของน้องกระแตนี่แหละที่เสียชีวิตนะฮะ
ใช่ ค่ะอันดับที่2ก็เรื่องของน้องแฝดสยามอบอุ้มกับโอดอ้อมนะคะ
ซึ่งวันนี้มีข่าวดีละ
ใช่
นะฮะและอันดับ3เรื่องกรุงเทพเมืองรถติดอันดับหนึ่งของ BBC ส่วนที่ Facebook นะฮะ Morning New TV 3 อันดับหนึ่งก็เมืองรถติดนั่นแหละฮะ
กรุงเทพมหานครอันดับ2คือเจ้าหมากาบังนะคะหมาฟิลิปปินส์ที่ช่วยเด็กอันดับที่3ก็คือข่าวบันเทิงน้องอเล็กซ์บอกแล้วว่าดูใจกับน้องเต้ยนะคะ
นั่นแหละฮะ อันนี้ใน Facebook Morning New TV 3 นะครับพูดถึงเจ้ากาบังตอนนี้โด่งดัง
ค่ะ
แต่ที่จะพูดต่อไปนี้มีหมายอดอึดตัวหนึ่งนะฮะจากเมืองทอนตันแมสซาชูเซตส์ เจ้าหน้าที่อนุรักษ์สัตว์เปิดเผยว่ามีหมาตัวหนึ่งมันรอดมาได้ถึงแม้ว่าจะถูกรถชน แล้วลากมันติดไปด้วยเนี่ย17 กิโลเมตร 17 กิโลเมตรด้วยความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่มันรอดชีวิต
Fortunately, it wasn't the case. He
อันนี้เรียกว่าหมา
took off
Die Hard ฮะ
in there with the license plate and
ค่ะ
คือติดอยู่ใต้ตะแกรงหน้ารถยนต์นั่นแหละวิ่งไปอีก17
the license plate cover.
กิโลเนี่ยน้องไบร์ท
แล้วก็ไปทั้งอย่างนั้นนะคะเป็นสุนัขพันธุ์ผสมสีขาวค่ะรถชนมันแล้วมันก็เลยเข้าไปติดอยู่ที่ตะแกรงหน้ารถนะคะเหตุเกิดใน 20 กันยายนที่ผ่านมาตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคนขับรถเนี่ยเหยียบเบรกแล้วเพื่อที่จะหาทางหยุดรถแต่ไม่ทันเห็นว่ามีเจ้าตัวนี้
Gotten away and
เขาชนเข้าไปก็เลยขับต่อไปเรื่อยๆเป็นระยะทาง 17 กิโลเมตรความเร็ว
safe and sound. Unfortunately,
80 กิโลเมตรต่อ
took off down the road,
ชั่วโมงจนกระทั่งรถคันอื่น
11 miles later, here he
เห็น ก็เลยบอกคันนี้ว่าให้หยุดรถแล้วก็เนี่ย
see what the situation was.
เอามันออกมาแล้วก็นำตัวไปรักษานะคะ
Found that no, took X-rays, found there were no broken
นี่ฮะ
มันก็ตัวสั่นเลยค่ะมันตกใจกลัวมากนี่ตอน
bones.
นี้แข็งแรงดีแล้วนะ
Once in every last helicopter around, he figured
คะ
โอ้ยนี่
she had
คือยัง
Die Hard จริงๆนั่น
เคราะห์ดีมันไปติดอยู่ในตะแกรงนะคะ
sound.
น่ะสิฮะ17 กิโลด้วยความเร็ว 80 กิโล
Fortunately, that wasn't the case.
คือถ้าเป็นผมติดอย่างนี้คงช็อกตายไปก่อนแล้วอ่ะ
Was kind of wedged in there with the license plate and the license.
เอ้า ท่านผู้ชมฮะมาดูเรื่องความอ้วนกันหน่อยนะครับ